สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2566 17 นาฬิกาครับ นำเรื่องเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่นะครับที่กระทรวงมหาดไทยมีการออกระเบียบใหม่ และมีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา ประกาศวันที่ 11 สิงหาคม 2566 แล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันที่ 12 สิงหาคมนะครับเป็นต้นไป ซึ่งต่อไปนะครับผู้สูงอายุถ้าใครจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ จึงจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ หรือ เป็นผู้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายผู้สูงอายุกำหนด จึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ถ้ามีรายได้ต้องมีรายได้ไม่เพียงพอ ตามที่คณะกรรมการ ผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายผู้สูงอายุเป็นผู้กำหนดนะครับจึงจะได้ ไปดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะส่งผลกระทบ ต่อผู้สูงอายุ อย่างไรไปดูไปฟังรายละเอียดครับ กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 11 สิงหาคม 2566 และมีผลบังคับใช้ ในวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับก็คือ มีผลบังคับใช้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ 2566 นะครับ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปใช้ระเบียบนี้ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งคุณสมบัติของผู้สูงอายุตามระเบียบนี้ คุณสมบัติก็เหมือนกันกับ คุณสมบัติตามระเบียบพ.ศ. 2552 ที่ถูกยกเลิกไปโดยใช้ระเบียบนี้มาแทนก็คือผู้สูงอายุที่จะมีสิทธิ์จะได้รับเงินผู้สูงอายุก็คือ 1 มีสัญชาติไทย 2 มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ 3 มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้ 3 ข้อนี้ยังเหมือนระเบียบที่ผ่านมานะครับส่วนข้อ 4 มีการเปลี่ยนไปก็คือ เป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนี่แหละครับ ข้อ 4 นี่แหละมีการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ต่อไปนะครับผู้ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้นะครับ ไม่มีรายได้สักบาทเลย จึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ส่วนผู้มีรายได้ ต้องเป็นผู้มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด ซึ่งตอนนี้ระเบียบนี้เพิ่งออกใหม่มีผลบังคับใช้ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป และก็คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ก็ยังไม่ได้กำหนดว่ามีรายได้เท่าไหร่ จึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และมีรายได้เท่าไหร่เป็นต้นไป จึงจะไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ ในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดอัตราตัวเลขว่ารายได้เท่าไหร่ไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายได้เท่าไหร่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งยังไม่ได้กำหนดก็เขาก็ให้ใช้ระเบียบเดิมไปพลางๆก่อนก็คือใครที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในช่วง เดือนสิงหากับเดือนกันยาถึง30กันยายน256นี้นะครับ ใครที่เป็นผู้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงนี้ยังใช้ระเบียบเดิมไปก่อนนะครับส่วน หลังจากที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้กำหนดแล้วว่ารายได้เท่าไหร่ จึงจะได้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายได้เท่าไหร่จึงจะไม่ได้หลังจากนั้นจึงจะใช้ระเบียบใหม่เต็มๆในการ ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใครมีรายได้ จึงจะได้ตัดสินว่ารายได้เท่าไหร่ จึงได้เบี้ยยังชีพรายได้เท่าไหร่ไม่ได้นะครับ ส่วนผู้ไม่มีรายได้เลย ถ้าไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้เบี้ยยังชีพแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ระเบียบนี้ก็ยังมีบทเฉพาะกาลนะครับข้อ17บอกว่า บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้บังคับ ใช้บังคับ ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไป อันนี้ก็หมายความว่า ใครที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว หรือเป็นผู้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วก่อนวันที่12สิงหาคม ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปนะครับ ก็แสดงว่าระเบียบนี้จะใช้กับคนใหม่ คนที่ขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ นะครับรายใหม่ ส่วนคนเก่าที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วอยู่แล้วไม่กระทบ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปหรือผู้ขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปแล้ว ก็ไม่ได้รับผลกระทบจะได้รับเบี้ยยังชีพต่อไป ส่วน คนใหม่ น่าจะเริ่มเดือนตุลาคม256เป็นต้นไปถ้าใครไปเริ่มไปลงทะเบียนในช่วงนั้นลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุช่วงตุลาคม256เป็นต้นไปนั้นก็จะใช้ระเบียบนี้ก็คือ ถ้าท่านมีคุณสมบัติจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น เวลาท่านไปลงทะเบียนแล้วท่านจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่ท่านจะต้อง1ถ้าท่านเป็นคนไม่มีรายได้สักบาทเลย จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอน แต่ถ้าท่านมีรายได้ ก็ต้องไปว่าตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดว่ารายได้เท่าไหร่เป็นต้นไป ไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายได้ไม่เกินเท่าไหร่ จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะได้กำหนดว่า รายได้เท่าไหร่ เพียงพอต่อการยังชีพ ผู้สูงอายุ ก็ไม่ต้องรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและรายได้เท่าไหร่ไม่เพียงพอแก่การยังชีพจึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ทั้งหมดช่องปอนด์บ้านยูทูปก็นำมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของระเบียบใหม่ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่ง ต่อไปผู้สูงอายุเอาชัดๆเลย ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้เลย อันนี้มีสิทธิ์ได้แน่นอน ส่วนผู้มีรายได้ ต้องมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ